สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำเหรียญหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเป็นอย่างมากครับ เพราะเป็นพระปีจัดสร้างปีสองห้าหกสามครับ นั่นก็คือรุ่นนี้ครับนี่ครับ รุ่นเมตตาห่มคลุมรุ่นแรกครับ โอ้ดูใบรายการนะครับ นี่ใบรายการนะครับ มีชุดกรรมการด้วยนะครับ ชุดกรรมการตอนนั้นก็แค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดสร้างเก้าสิบเก้าชุด อันนี้ที่เรามาดูคือเป็นรายการลุ้นเนื้อครับ ราคาจองตอนนั้นก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่นะครับ นี่ ก็จะมีรายการที่หนึ่งเป็นเนื้อเงินนะครับ หกจุดหนึ่ง นี่เป็นเนื้อเงินนะครับ หน้ากากทองคำเลย โอ้โหลงยาธรรมชาติวันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูด้วย โอ้โห แต่เสียดาย ผมจับไม่ดีจมูกโดนไปหน่อยนะครับ แล้วก็เนื้อเงินลงยา แล้วก็นวะ นวะนี่รายการที่ หกจุดสาม และ หกจุดสี่ เป็นนวะเลยนะครับ หกจุดห้า เป็นเหล็กน้ำพี โอ้โห นวะการันตีหนึ่งลังเจ็ดเหรียญ โอ้โห เนื้อเงินสามเหรียญเลยเหรอ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนี่ย สมัยนั้นน่ะ โอ้โห ดูดิครับ เหล็กน้ำพีห้าเหรียญ สองเค สามเหรียญ เนื้อทองทิพย์ลงยาเจ็ดสีเจ็ดเหรียญ เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาเจ็ดสี สีประจำวันเกิดเจ็ดสียี่สิบเอ็ดเหรียญ แล้วก็ทองแดงผิวไฟลงยาจีวรสามสิบเหรียญนะครับ โอ้โห นี่การจัดสร้างนะครับ โอ้โห เนื้อทองแดงลงยาจีวรนี่แปด โอ้โห โอ้โห หายากหน่อยก็เป็น สองเค อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อเหล็กน้ำพีนะ โอ้โห ห้าเหรียญเองนะครับ มา เดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันเลยครับ กับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกครับ มาดูเหรียญแรกครับ ขอซูมเลย โอ้โห เสียดายนะ จมูกผมจับไม่ดีนะครับ แล้วไปปิดฝากล่องโดนเลยครับ นี่ครับ โอ้โห อันนี้ครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาลายยังชาติกับรุ่นเมตตานะครับ ที่ห่วงไม่ได้ตอกอะไรนะครับ นี่หน้ากากทองคำแท้ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับ รายการที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ มีเลขโค้ด โอ้โห เลข สี่สาม นะครับ ตอกเลขโค้ดด้านบนนะครับ นี่ตามนี้นี่คือเนื้อเงิน ต่อไปดูเนื้อนวะโลหะครับ โอ้โห นวะหนึ่งลังก็สิบกว่าเหรียญเลยนะ เจ็ดกับบวกสามสิบเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะลงยาแดงนะครับ เขียนว่ารุ่นข้างบนก็เขียนว่าเมตตา ข้างหลังก็ต่อโค้ด number ห้าศูนย์ศูนย์ โอ้โห หกจุดสาม นี่เนื้อนวะนะครับ นี่ครับ ขนาดก็ สองจุดเจ็ด เซนนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณสี่เซนนะครับ สี่เซน โอ้โห นี่กับเหรียญห่มคลุมรุ่นแรกนะครับ โอ้โห ผมว่าแบ่งปัน เอฟ ซี รุ่นเท่าไหร่ดี รุ่นละร้อยดีไหมเนี่ย โอ้โห หายากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแกะสดสักรุ่นแล้วกันนะครับ โอ้โห รุ่นนี้สวย น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งเลยครับ กับเหรียญรุ่นห่มคลุมรุ่นแรก โอ้โห เสียดายงานการทองคำจมูกโดนไปหน่อย มาผมแกะหนึ่งรุ่นเลยครับ หนึ่งรุ่นโชว์เลย เผื่อจะได้นวะอีกสักเหรียญครับ เผื่อจะได้นวะอีกสักเหรียญนะ มาจัดไปครับ รุ่นเมตตาปีหกสามเป็น โอ้โห หกจุดแปด เลยครับ เนื้อทองแดงครับ โอ้โห หกจุดแปด โอ้โห เนื้อทองแดงนี่ต่อโค้ดอย่างนี้ครับ โอ้โหทองแดงลงยาแดงครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อเฟซเอ็มสายบุญฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ